สวัสดีครับช่างหนึ่งมาวันนี้มาทำเสื้อหนังนะครับ แล้วก็เย็บโลโก้นะ นะ เย็บเอ่อเขาเรียกว่าโลโก้มีหลายแบบเลยลูกค้าเอามาลูกค้าสุราษฎร์นี่นะครับ แล้วก็เสื้อนี่คือเสื้อหนัง made in USA นะครับเพื่อนๆอ่าลูกค้าต้องการเอาแขนออกครับผมเอาแขนออกเลยแต่มันมีซับในนะครับ คืองานของช่างหนึ่งก็คือเอาแขนออก แล้วก็เย็บซับในกับตัวเสื้อให้ติดกันอีกทีแล้วล้มตะเข็บด้วย นั่นคืองานของช่างหนึ่งนะครับ เนี่ยช่างหนึ่งก็เสียดายบอกลูกค้าเสียดายแต่ตัดออกทำไมแกบอกว่าแกอยากใส่กับเสื้อยีนแล้วก็ตัวนี้ทับอีกทีนึงขับบิ๊กไบค์เท่ๆอะไรอย่างเงี้ยอ่างานของช่างหนึ่งประมาณนี้นะ เดี๋ยวเย็บโลโก้ด้วยครับผม ติดตามชมผลงานของช่างหนึ่งครับ
ครับลูกค้าจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนี่เองครับก็คือสนใจที่จะใช้บริการกับช่างหนึ่งก็คือการตัดแขนออกนะครับแต่เสื้อตัวนี้จะเป็นแบรนด์ดังระดับโลกเลยว่างั้นเถอะก็ลูกค้าก็หารายละเอียดหาข้อมูลนะจากโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับจากอากูบ้างอะไรบ้างเนี้ยก็ได้ข้อมูลมานะครับก็เห็นรีวิวของช่างหนึ่งนะครับก็เลยตัดสินใจมาให้ช่างหนึ่งแก้ไขให้ครับงานเบื้องต้นก็คือมีการตัดแขนนะครับตัวนี้มีซับในช่างหนึ่งต้องตัดแขนออกลูกค้าต้องการตัดแขนทิ้งไปเลยว่างั้นเถอะแล้วก็ซับในจะต้องประกอบเข้าไปนะครับก็มันจะเจอปัญหานะระหว่างทางเหมือนกันแหละช่างหนึ่งก็แก้ไขหน้างานไปนะครับก็ผ่านไปได้แล้วก็หลังจากนั้นก็ช่างหนึ่งก็เย็บโลโก้ที่ลูกค้ากำหนดมาครับว่าตรงจุดนี้เป็นจุดนี้ตรงนี้เป็นจุดนี้อย่างเนี้ยมีหน้าอกด้วยมีข้างหลังด้วยส่วนใหญ่จะเน้นๆข้างหลังเท่ๆนะครับตัวนี้จะเป็นมีซับในเนี่ยเวลาช่างหนึ่งแก้งานเนี่ยก็ต้องวาง pattern ใหม่หมดเลยเพราะว่าเวลางานเขาเขาเย็บมาจากโรงงานนะกับการแก้เนี่ยมันจะเป็นค่อนข้างจะสวนทางกันนะแต่ว่าช่างหนึ่งก็มีประสบการณ์เนาะกับการแก้ทรงเสื้อแจ็คเก็ตหนังมาเยอะแล้วเหมือนกันนะครับก็มีมามาหลายตัวแล้วผ่านมือช่างหนึ่งนะครับแล้วก็มีรีวิวให้ลูกค้าชมเนี่ยงานเสร็จออกมาเป็นลักษณะนี้ครับแล้วก็ลงมือติดอ่าเขาเรียก arm เนาะหรือว่าเป็นโลโก้เท่ๆของลูกค้านะลูกค้าแบบเป็นแก๊งแก๊งสเตอร์แบบบิ๊กไบค์อะไรเงี้ยแล้วก็ใส่สไตล์นี้ครับก็ซึ่งเพื่อนสนใจจะใช้บริการนะครับลูกค้าจากทั่วประเทศไทยนะก็ติดต่อบ้านเขียวได้ที่ เอ็น ยู เอ็น จี เจ็ดเก้าห้าห้า ครับช่างหนึ่งสามารถแก้ทรงได้นะครับแต่ว่าจะต้องส่งรูปส่งไฟล์ข้อมูลมาให้ช่างหนึ่งดูก่อนว่า ดีไซน์เป็นยังไงเข้าไปทำงานได้ไหมอะไรประมาณนั้นก็เสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็ตรงจุดข้างหน้านะก็เนี่ยออกมาเป็นลักษณะนี้ครับขอบคุณมากๆครับลูกค้าจากสุราษฎร์ธานีนะครับช่างหนึ่งใช้ด้ายยีนแท้นะเย็บเนี่ยที่เห็นเนี่ยยีนของวีนัสครับสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ในตะกร้าได้ช่างหนึ่งติดตะกร้าไว้หลายตัวเลยทีเดียวก็คืออุปกรณ์เกี่ยวกับการ ใช้จากอุตสาหกรรมประมาณนั้นครับขอบคุณที่ติดตามชมครับติดตามชมคลิปรีวิวหน้าว่าช่างหนึ่งจะทำแบรนด์ไหนอย่างไรครับโอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบาย